ความปลอดภัยในการทำงาน หมายถึงสภาพแวดล้อมและสภาวะการทำงาน ที่ปราศจากอันตรายหรือความเสี่ยง ที่อาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บ การเจ็บป่วย หรือความเสียต่อชีวิตร่างกายจิตใจและทรัพย์สินจากการทำงาน โดยเป็นความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เพื่อสร้างสภาพการทำงานที่ดี มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ตัวอย่างเหตุการณ์อันตรายส่วนใหญ่เกิดจากความประมาท และการจัดเก็บที่ไม่ถูกต้อง เช่นการกองเก็บเหล็ก หรือท่อที่ไม่ได้จัดเรียงและค้ำยันอย่างมั่นคงทำให้ทับขา
วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการควบคุมความเสี่ยง 1. การจัดเก็บต้องค้ำยันวัตถุทุกชนิดให้มั่นคงและเป็นระเบียบ 2. ห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง กำหนดเขตพื้นที่อันตรายจากการถูกทับ ห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้ 3. PPE ต้องสวมรองเท้านิรภัยเสมอ รองเท้ามีหัวเหล็กจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บรุนแรงที่เท้าและนิ้วเท้า
สิ้นสุดการนำเสนอความปลอดภัยในการทำงาน ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ